ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้า เดี๋ยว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  ทำไมรีบจังเลยวันเนี้ย
อะไรนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่แอน
พี่ต้องนอนให้มันตรงเวลา เพราะพี่เข้านอนมาหลายวันแล้วเขานอนตั้งแต่หัวค่ำ
เพิ่งเพลงเดียวเองพี่แอนใจเย็นนะใจเย็น
ได้ สวัสดีค่ะพวกเราอรดีแบนด์แอนอรดีค่ะ สวัสดีทุกๆกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวันเพ็ญเอนจอยณลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้กล่าวขอบพระคุณสำหรับทีมงานมามันปาร์ตี้นะคะขอบคุณพี่เกษราออกแกไนท์ด้วยแล้วก็ขอบคุณเซ็นทรัลมหาชัยที่นะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆท่านเลยเวทีเครื่องเสียงที่มอบความสุขสบายให้แก่พวกเรานะคะ คิดถึงกันไหมคะ
มีไหมเนาะคิดถึงกันไหมเนาะนี่
หนูโชคดีมากเลย ตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนได้ขนาดนี้เลยค่ะ
อันนี้ครั้งแรก
หลายๆคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะไม่มีงานทำยังไงดี
อ่า
นี่เข้าทางนี้เลย
ยิ่งชอบนอนอยู่แล้วไง
จบจากคอนเสิร์ตใหญ่ปุ๊บ ด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้เขาบอกว่าหยุด3
ครับผม
วันอ่ะ3 วันไม่เป็นไรก็พอดีได้นอนกันพอดีนะคะ พอวันที่3ไม่พอเขาบอกว่าเอาหยุดยาวไปเลยเป็น
เออ
8 วันได้พอดีเมื่อกี้
8 วันเลยฮะโอ้
เป็นวันที่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลเลย นะคะเป็นวันที่ได้นอนเต็มอิ่มพักผ่อนเอาแรงแล้วก็พร้อมที่จะสู้ กันต่อเพราะว่านับจากวันนี้ไปก็ยังคงมีงานในทุกๆวันยาวกันไปถึงปี
ครับผม
70 เลยนะคะ
โอ้โห
โอเค
ยาวๆกันไปเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องถือโอกาสเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้ได้มากๆเลยหนูคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทีมงานพี่ๆนักดนตรีอรดีแบนด์ และก็ผู้ว่าจากเมืองหมอแค
สวัสดีครับ
น ซื้ออย่างก่อ
สวัสดีครับเอา
น้องยูโรพัชรพ
พัชรพล
ล
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวจากเมืองขอนแก่นจ้าผู้บ่าวจากอำเภอน้ำพองจ้าฝากตอนพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะคะแล้วก็ชุดขาวๆนี้ไม่มีใครเป็นใครเป็นไม่ได้ แอนอรดีค่ะใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสุขสนานกับพวกเรานะคะขอให้มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันค่ะ อ้าว ขอเสียงคนมักมวนเลยจ้า
ฟังเป็นบ่เนาะหมอลำฟังเป็นบ่เนาะสมุทรสาครนี่เนาะ
มีแต่บ้านเฮาได้นี่
แม่นบ่
ละอายบ่สน สัน อย คน คอย ก็ตามสร้าง เออไอ้นี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของขอไอ้ในไว้ ละคนที่ห่างกันบ่ได้ เขามีไหมมันเจ็บหลาย เออ เมื่อ ลังตายแล้วทั้งเป็น ผู้บ่าวฉัน สั่งทำได้ กอดผู้ใด บนเถียงน้อย เอาลูกขึ้นฟ้อนเลยจ้า
จวดได้พี่น้องเด้อ ด้านหน้ายังไงด้านหน้ายังไงเนี่ย
เอาคุณแม่เชิญค่ะ ดูนั่นแหละก็เป็นแต่เรากอดเขาอยู่มาเทียงนาน้อยออดออสักหน่อยไม่เกรงใจคอยบ้างเลยมาเจ็บและมาปวดและแสงเห็นเขากับแฟนของเราเยอะเจยจะชี้กันอยู่เทียงนาไม่อายน้ำตาฟ้าดินบ้างเลยเพราะทำกันยังบ่เคยเพราะทำกันยังบ่เคยน้อยใจยังเลยเจ็บเพราะเทียงนา แน่พี่จ๋าแค่นี้เขาก็โซ่ได้นะอย่ามาเพียงนะหลังน้อยเห็นบุญละที่หน้าเห็นบุญเห็นตั้งแต่คืนอยากเพียงอะไรของตักใจอยากจะต้องไม่ค่อยได้ยินคนลงแค่แฟนของน้องขอมีหักไหมน้องก็เสยเพลงที่น้องอลงให้วันเพลงเสียให้น้องบูชาเจ็บเราเช้าเย็นเสียให้น้องเรารัก อาบ่ต้องมาเห็นเกิดเป็นรักเราไม่เหลือก็ได้แค่ว่าหอเถียงหน้าน้อยนั่งต่อยเจ็บรักตกจนตรอ ยอมอายหอ ของเขาอยู่เถียงน้อยเถียงนาน้อยต่อยเจ็บรักก็เถียงนาน้อย อายนั่งต่อยอยู่เถียงนาน้อยแล้วก็เพลงดัง ดังสะดุดต่อตำเมื่อคุณพี่โจจีกับเขา น้องจีบอน้ำตาตกแล้วก็เป็นตัวเรา ดังแมงเงา ดังน้ำตากลางใจ ยืนร้องไห้กลางโคนใต้ต้นโพธิ์น้ำข้างโลก ปอดฝนตกพรำพรำต้องแล้วก็เอียงของคอย
มาแล้วมาแล้ว
แน่อายเอ๋ยบังเอ๋ยบังต่อบังต่อสิหนีไปไม่ขายไม่ดอกกอดเพราะน้องบักอายตัวน้องนางเอาเสียงน้องหลายเดือนสัญญาลองบูชาคนที่ของน้องได้สร้างก็ของช้ำกลายเป็นของเพื่อนที่ยังนักเคยร้องเพลงและคนคอยนางตองนับถึงสองของกายเพียงว่านับถึงสองของกายเพียงว่าเพียงนะเขาน้องกับกันและเจ็บหายกับกันและเจ็บหายเจ็บหายและเจ็บหาย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ